หูเลยตรงนี้
เธอมายืนเล่นอะไรกันตรงนี้เนี่ย
คุณลุงครับ
นี่จ้า
<laughs> อยู่กับซันนี
โดนัทไหมค่ะ
แล้วก็หมิวเมียวแล้วก็เมยเมย
ดูบ้านซันนี่กัน
อือหือ
ว้าว ว้าว
ตอนนี้ทำไมฉันจะไม่ได้ตัวเล็กอะ
อืม เรามาดูบ้านซันนี่กันนะครับ
ตอนนี้ให้ฉันไปเที่ยวบ้านหน่อย
อือหือ
เดี๋ยวฉันอยากไปชมบ้านจังเลย
เดี๋ยวให้ เธอออกมานอกบ้านก่อนเหมยเมย
อือหือ
ทุกคนเข้ามาดูกัน นี่คือโซนห้องนั่งเล่น
ของนั่งเล่นโอ้อย่างนี้ค่อยเป็นบ้านเป็นช่อง
เปิดเพลงได้
อยู่ไหน
หน่อย อยู่บ้านหลังสีนี้
แล้วก็
โมจิ
มีนี้สีไหน
พี่พัด พี่พัดมาดูข้างใน อันนี้ห้องครัวหนูทำเอง
อยู่บ้านไหน
อือหือ อยู่บ้านริมทะเล
บ้านหลังสีเขีย
นี่ไงโมจิเข้ามาได้แล้ว
ว
โมจิมานี่
พี่พัดมานี่ นี่ห้องครัวหนู
อืม ไหนเดี๋ยวขอรีวิวบ้านก่อน
ไหนเนี่ย
อันนี้คือโซนห้องครัวของ
ม
ห้องครัวหนู
ซันนี่ ว้าวอันนี้คือโคมไฟใช่ไหม
อันนี้ห้องนั่งเล่น
ว่า
มาดัดมิว
ขอโทษ
แล้วก็มีเตาแก๊ส
โอ้โห
เธออย่าไปย้ายของเขาสิดัดมิว
พี่บอยอย่ามาบ้าง
<laughs> เออ แล้วก็อันนี้คือห้องนั่งเล่น
เราจะจับให้กันนี่โอ้ยมีคนมาเจอคนมามัน
เป็นห้องดูทีว
อันนี้ก็จะเป็นวิทยุเอาไว้ฟังข่าวตอนเช้า
ี
อันนี้จะเป็นอัน
ที่
เนี่ย
นี้
นั่ง
หืม
กินข้าว
กินข้าวใช่ไหม
อ๋อโต๊ะกินข้าว ว้าวมีบันไดเล็กๆตรงนี้ด้วย
วิทยุชั้นสอง
ฉันรู้เลยว่าตรงนี้คืออะไรที่นอนแล้วก็นี้คือที่ทำการบ้านใช่ปะ
มีบันไดขึ้นชั้นสอง
นี่ห้องนอนหนูเอง
อืมแล้วก็
เธอสามารถเรากระโดดได้เลยนะ
อันนี้ที่ทำกันบ้านเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
แล้วก็
ไม่ใช่ แบบว่าตื่นมา แล้วก็ดูวิวข้างล่าง
<laughs> ดูวิวข้างล่าง
ตื่นมาแบบนี้ ขอเปรี้ยวว้าตื่นแล้วเหรอเนี่ย
เธอเดินออกไปอีกหน่อยก็เห็นวิวข้างนอกแล้ว มีโต๊ะรับแขก
พี่พันแล้วก็เราก็มาดูอยู่แต่นี่ตอนเช้าสามารถ
มีโต๊
แล้วก็
ถ้าเธอ
ะรับแขกเล็กๆด้วย
ตอนเช้าอ่ะสามารถเธอปีนอันนั้นได้เลยนะ
ว้าว
พี่พัดลงมาทางบันไดเร็ว
เธอตกแต่งตรงนี้ได้นะซันนี่
พี่พัดอันนี้หนู
หืมตกแต่งมี
จะทำทางขึ้นไว้ปีนแล้วก็มาอันนี้มากินกาแฟมาดูวิวตอนเช้า
ใช่ ใช่ มีเก้าอี้เล็กๆสักอันหนึ่งก็ได้
ตอนนี้ฉันหิวมากเลยเธอ
หรือไม่ก็มีอะไรเขียว
ทำกับข้าวให้ฉันหน่อยได้ไหม
ๆมี
ฉันหิวมากเลย
มันต้องมีอะไรเขียวๆสักหน่อย
นี่อะไร
อย่างเช่นดอกมงดอกไม้ พี่ดูสิ
ดอกไม้เหรอหนูหาก่อนนะแป๊บนึง
ไม่มี
อือหือ
มันไม่มีดอกไม้อะมันมีแต่ต้นไม้
อันนี้มัน อันนี้มันไม่น่าจะเข้าอ่ะ มันเป็นต้นไม้ หรือว่ามันต้องอยู่ข้างนอกหน้าต่าง
งั้นเอา
อ้าว
อันนี้แทน
ทุกคน
ทำไมเธอลอย
ดอกไม้
เธอลอย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เธอลอยขึ้นไปได้ไงอะซันนี่
งั้นเอาอันนี้แทนดอกไม้ได้ไหม
จึ๊บ
ไหน ไม่อะมันไม่เหมือนดอกไม้เลยเหมยเมย
จึ๊บ
โมจิกับจีจี้ทำไมไปอยู่ข้างล่างอะ
ตอนนี้ฉันหิวข้าวแล้วอ่ะเธอทำกับข้าวให้ฉันหน่อยได้ไหม
จีจี้ โมจิ
ตากระตาขันนะ
โมจิ เธอไปไหนแล้วอ่ะ ทำไมฉันหยิบเธอไม่ได้อ่ะ
ทุกคนค่ะขอโทษด้วยนะคะ
มิวเป็นไข้แตกเป็นขี้มูกแตก อืม
ใช่
อืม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 
ขอโทษนะคะที่จะมีเสียง ต่างมุกนะคะ
อืม ไม่เป็นไร
พี่ พี่พัดทำตอนนี้พี่พัดทำบ้านเธอพัง
อุทาหรณ์
ไม่
ข้างบน
ไม่ได้ทำ
อุทา
ดันมิวเธอนั่นแหละย้ายไปย้ายมา
ที่นอนพังเลยเนี่ย
ขอโทษเดี๋ยวพี่ขยับให้อ่ะ
อุทาหรณ์คนกำลังกินคะ อุทา
โดนด้วย
อืม แล้วตอนนี้ซันนี่นี่ไงที่นั่งจิบน้ำชากับมีอะไรด้วยเนี่ย
อุทาหรณ์คน อุทาหรณ์
ขนมปังกับนม
ไม่เว้นให้หนูพูดเลย
ว้า
มาต่อยกันไหมพี่พัด
เวลา
อืม
หนูจำไม่ได้แล้วอีงอน
ตอนนี้ทำกับข้าวให้ฉันหน่อย
ว้าวที่ชมบรรยากาศตรงนู้นก็ไปดูได้นะตรงนู้นอ่ะขอโทษ <laughs> ขอกระโดดข้ามหัวไปเลยแล้วกัน
จำไม่ได้แล้วว่าจะพูดอะไรโดนคนพูดแทรกเยอะเกิน
อืม
ตอนนี้
มาแล้ว ให้เป็นเพื่อนร่วมบ้านหน่อย
อืม เธอไปไหนมา
พี่พัด
อืมครับ
เอาอันนี้แทนดอกไม้ได้ไหมดอกเข็มเนี่ย มาหน่อยได้ไหมพี่ซันนี่
ง่าย เดี๋ยวพี่มาโยกเยกไอ้ตรงนี้ก่อนเตรงเตรง
เป็น อันยิงจีจี้ออกมาข้างนอกก่อน
แต่
งั้นโมจิ
พอแล้ว
อ้า
อุ้ยเผย
ใครโยนฉันน่ะ
นะ
อืมอืมฮึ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 ม
เมื่อฉันใส่ชุดคู่กันบ่าเด้อ
ป่าเด้อ
โตมาโตมาชิกูลู
<laughs>
เยอะเยอะเยอะ
อืมตัวมา
โตมาโตมาชิกูลูโตมาโตมาชิกูลู
<laughs> นายหันมาสิ
โตมาโตมาชิกูลูโตมาโตมาชิกูลู
ดูไม่
<laughs> จีจี้
โตมาโตมาทุกคนแป๊บนึงนะขอเปิดเพลงก่อน
ซันนี่ ซันนี่มานี่เร็วเธอมาดุกดิกดุกดิกกับเขาเนี่ยโมจิ อ๋อ
เล่นกัน
โมจิ ดอกเด้งดองเด้งดองดองเด้งเดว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 เมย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 มองมองเมว
เยอะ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 
โมจิเธอเข้ามาปาร์ตี้ด้วยกันไหมปาร์ตี้ดาวเดย์ ตะมูตะมิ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  อืมครับ
ใครเปิดเสียงเกม ใครเปิดเสียงเกม
ดันมิวเปิดวิทยุ เรากำลังเต้นปาร์ตี้กันนะซันนี่เธอมาเต้นปาร์ตี้ด้วยกันสิ เนี่ยเขากำลังเล่นกันเนี่ย
ใช่พวกเรากำลังเต้นเพลงต้มหมาต้มหมาชิกุลู
ใช่
พี่แพ้ตุ๊กตาหมีหนูตกลงไปข้างล่างอ่ะ
อ่าเหรอเดี๋ยวพี่หยิบให้เดี๋ยวพี่หยิบให้
ไม่นะตุ๊กตาหมีที่หนูตั้งเอาไว้เดี๋ยวหนูเก็บให้
โอ้โหข้าวของร่วงลงมาข้างล่างเยอะแยะเลยเอา ไอ้ต้นมงต้นไม้ ไม่พี่ไม่เผาทิ้งได้ไหมอ่ะพี่ขอเก็บตกแต่งแถวนี้ก่อนละกัน อืม อุ้ย ไอ้ต้นไม้
เราขอ reset บ้านใหม่ก่อนนะ
ฮะ ไม่อ่ะโอเค
เพราะว่าเราจะเล่นละครอะไรกันดี
โหลดบ้านใหม่เถิด
อืมหายไปเลย
จิจี้ ฮะ ย่า
ใช่เรามาใช้ชีวิตอยู่ในกล่องกันกล่องเล็กๆใบหนึ่ง
โอ้โห
เล่
มัน
กล่องเล็กๆไปอ่ะมันจะเหมาะเหรอไม่ กล่องหนึ่งอยู่ได้สองคนกล่องหนึ่ง
โอเค
กล่องหนึ่งอยู่ได้สองคน
มาไม่มาอยู่กับฉันไหม
อืม อืม
มาเอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะคนเนี้ยคน
โมจิ
มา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 
โมจิโมจิเข้ามาไหม
โมจิเข้ามา
โมจิไปเล่นต๊อกแต๊กอะไรตรงนั้นน่ะอ้า โมจิ
โมจินะ
โมจิไม่ได้ยินเสียงเราโมจิไม่ได้อยู่ในห้อง
พี่พาพี่ไปหาโมจิหน่อย
โมจิ
หายได้แต่หมอลำเนี่ยหมอลำ
อือหือ
ไม่เป็นไรพี่พาหนูอยู่คนเดียวก็ได้
เอา งั้นเดี๋ยวเหมยเมยเอาโมจิเข้าไปด้วยได้ไหมหรือว่า จะ อืม
เอาพี่เข้าไป
อืม
มานี่มานี่
แม่ขาแม่กระโดดเชือกสีชมพูนะหนูจะเอาสีดำ
อ้าว ช่วยคุมพี่เลยเมยเมยเนี่ยขังโมจิเข้าไปด้วย
สัตว์เลี้ยงของพวกเรานะ
อืม
ไม่โมจิสามารถทะลุได้เพราะว่าโมจิยังไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมบ้าน
เอาเหรอ โมจิ
ทุกคน
อืม
ทุกคน
ฮะ
นี่ได้ยินฉันไหม
เฮ้ยมันเดินได้ด้วยเหรอดัตมิวมันทำให้เดินได้ด้วยเหรอ เออ
กูโดนเต็มแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
เมยเมยมาชนกันเหรอ
ให้น้องโฟนี่ อันนี้ให้น้องสโน
มันชนกันหรือว่ายังไงทำไมพี่เอามาใกล้ๆกว่านี้ไม่ได้แล้วสันเมยเมย
กินให้ตัวเอง
มันชนอะไรอ่ะ อึ๊บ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 
ว้าว อันนี้อิ่มแล้ว
นะพี่อยากไปใกล้ๆเขานี่ไงโอเคใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีก
เราไปกันเถอะจี
โอเค เดี๋ยวเราจะสั่งของ เอาเป็นตัวไอ้นี่ไหม นกน้อย
ไม่ถูก แต่หนูจับอันนี้ให้
แล้วก็มี
นี่ได้แล้ว ฉัน
จะเอานกน้อยไว้นี่ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมมันมี
มันโดนคนอื่นครับ
ทำไมมันมีแสงจ้าจ้า มันมีแสงจ้าจ้ามันเป็นเพราะอะไรอ่ะ
พี่พัดส้วมมันตันน่ะกดไม่ลง
อ้าว <laughs> พวกเธอก็เลยต้องดมส้วมไปในกล่องใช่ไหม
ก็เลยเป็นอย่างนี้
อ๋อ พวกเธอเหลืองเพราะส้วมใช่ไหมส้วมกระเด็นใส่
ใช่แล้วก็ snowman หนูก็เหลืองด้วย
หยีพวกเธอเลอะขี้ยกเว้นไอตัวม้าโพนี่
อยู่ห้องเดียวลามไปสองห้อง
สองห้อง
ดีดีกว่า
สองห้องลามมาห้องพี่ด้วยเหรอ
ว้าย
ทำไมโมจิ
พี่พัดตัวเหลืองพี่พัดตัวเหลืองเพราะว่าขี้หนูไง
อี ฉันไม่เห็นนะ
จับมือกันครับ
เรามาร่วมมือกัน
มาร่วมมือกัน
นี่ไงทุกคนเราร่วมมือกันเราก็จะได้เอาห้องมาต่อกันแบบนี้
เดี๋ยวนะแล้วทำไมตอนนั้นพี่ทะลุไอ้กล่องเข้ามาได้อ่ะมันเป็นเพราะอะไรอ่ะโอ้ยเมยเมย
เพราะว่าพี่พัดยังไม่ได้เป็นเพื่อนร่วมบ้าน
อ๋อมันก็เลยจะทะลุกล่องใช่ไหม เอากล่องมาต่อกันโมจิทำไมพี่หิ้วโมจิไม่ได้อ่ะ
ไข่เจียวหนูหมดสองถุง
ปกติพี่จะต้องยกเพื่อนได้สิ
โอ้ย
พี่หลบก่อน
โอเค
โอ้ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ
โฟนี่หนูหายอ่ะพี่พัดโฟนี่หนูอ่ะ
ไม่รู้สิกระเด็นไปไหนแล้ว
โฟนี่หนูอยู่นี่โฟนี่หนูอยู่นี่
เอา
ไอ้เขียวเขียวลูกบอลเขียว
แล้วทำไมเราไม่ร่วมมือ
ที่นอน
ที่นอนของหนูพี่พัด
มาเร็วพี่พัด พี่พัดพี่พัดเข้ามาเร็วจะปิดประตูแล้วหนูร่วมมือกับเหมยเมยดับมิวยังไม่ได้ร่วมมือกับเราโอ้ยมันพังห้อง
โอ้โอ้ เออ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 
โอ้ ย
เหมยอย่าจับเดี๋ยวพี่จับเองพี่พัดเข้ามา
เออ
ดับมิวเข้ามา
โอ้ ย
เดี๋ยวพี่ย้ายเดี๋ยว
หยิบส้วมหยิบส้วม
เดี๋ยวพี่หยิบส้วมให้เออ
หยิบส้วมหยิบโฟนี่ด้วยหยิบโฟนี่ให้
เออ อ่า
ทางนี้ทางนี้
หน่อยอ่ะ
<laughs> ทำไมอ่ะ ขอโทษพี่ไปโดนใส่หรือว่ายังไงเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
โอ้ย
ทุกคนเดี๋ยวเราจับโฟดี้ให้
เข้ามา
เดี๋ยวพี่จับ snowman ให้
เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาบอกให้เข้ามาไง
อ่า โอเค โอเคเอาเข้ามาแล้ว
โอ้ย
แล้วเข้าของก็เยอะซะเหลือเกิน <laughs> เย่โอเคปิดแล้ว อืม
โอ้ยกว่าจะเข้าได้เนาะ
อ้าวส้วมหนูอยู่ข้างนอกไม่เป็นไรสิกไม่ได้เอาแล้วส้วมก็ไปอยู่ข้างบน
อ่ะ เราแบ่งโซนกันไหม
โอ้ย
ใครจะอยู่ฝั่งโน้นใครจะอยู่ฝั่งนี้
เร็วฝั่งนี้
ส้วมมาพี่พัดพี่พัดดูข้างบน
อ้าว <laughs> ส้วมเพียบเลย ทีนี้จะอือก็ต้องออกไปข้างนอกกันสิ อืม
ไม่เยี่ยมในนี้เลยเพราะมันมีรูอยู่พี่พัด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาเอง
<laughs> มีรูอยู่เลย อ่านี่ไงส้วมอยู่ข้างใน
นี่ไงได้ส้วมแล้ว
ใครจะเสกเสบียงเดี๋ยวพี่เสกเสบียงให้
หนู
เสบียง
แล้วสรุปใครจะเซสเบียง
เอาแค่ประมาณ5 ชิ้นพอเอา5 ชิ้นพอ
โอ้ใครเสกมาซะเยอะแยะเลยมันจะไม่มีที่เดินเดี๋ยวก็เดินเหยียบ
เดี๋ยวมันมีหลุมดำ เดี๋ยวมันมีหลุมดำบ้านเราพังอีก
หลุมดำมันเกิดจากอะไรอะหลุมดำอะ
เมื่อเรา พวกเราต้องอยู่แบบนี้กี่วัน
เราเสกของเยอะ พี่พัด
อืม
ทำไมพี่ซันนี่เอาโดนัทหนูไปใส่ส้วมอ่ะ
พี่พัดดูนี่ดิ
ไม่เป็นไร หนูกินเอง
อืม
ไอ้จีจีกินของในขี้อ่ะ
ในโถส้วม <laughs> อ้าทำไมมันพลิกไปพลิกมา อืม
ทุกคน
อืม
3 ทุ่มแล้วบายบาย
ฝันดีครับ ไว้มาเล่นกันใหม่น
ฝันดี
ฝันด
ะ
ครับ
ี
โอเค
3 ทุ่มแล้วบายบาย
ฝันดีนะ bye bye ฝันดี
เธอเมื่อ
บาย
ซันนี่พรุ่ง
วานพี่มี
บาย
นี้มากระโดด
แกล้งฉัน
bye bye หน่อย ฮัลโหล บายบุย
ตอนนี้เมื่อวานพี่มีแกล้งฉันด้วย
เร็วเร็วเร็วพี่จะทำปกคลิปเร็วเหมยเมยนัดมิว มาเร็วอ้าวหายไปซะละไม่ทันแล้วอ่ะ
นะ ดูด้านล่าง อ้าว
อืมดอแตะดอแตะดอเด็กดอเด็ก โมจิโมจิมานั่งดอกแตกดอกแตกเร็ว เออ
โมจิเขาไม่ได้อยู่ในห้องพี่พัด
มาแล้วเนี่ยโมจิเข้ามาแล้ว
เธอกดนั่งเธอกดนั่ง
กดนั่ง โอเค มาใกล้ๆกันหน่อย มาใกล้ๆกันหน่อยมิวมิวมาใกล้ๆเหมยเมยถอยไปหน่อย บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
แล้ว
ดูสิคลิป